ประชารัฐเครือข่ายที่ทรงพลังของพวกเราที่ทำด้านการตลาดออนไลน์ น้องแอนประธานบิสคลับของกระทรวงพาณิชย์ค่ะ น้องดินจากภูซางค่ะ เครือข่ายของหนองหล่มด้าน คนรุ่นใหม่ทำได้ Organic Thailand ด้วยนะคะ แล้วก็ได้ทำกาแฟสดทำมือเป็นออร์แกนิกหมดเลยค่ะ เดี๋ยวจะโชว์ให้ทางตามบูธค่ะ แล้วก็ ทีมของพวกเราก็คือกลุ่มข้าวแคบไข่ แล้วก็ที่นั่งประจำบูธเดี๋ยวหนูจะแนะนำเป็นรายบุคคลถ้าหลังจากที่เราทานข้าวเสร็จนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสวนเกษตรพอเพียงที่เดินตามรอยเท้าพ่ออย่างแท้จริง แล้วก็เป็นสวนเกษตรอินทรีย์ได้รับใบของSS สมาพันธ์เกษตรกรรมยั่งยืนแห่งพะเยาอะค่ะ เป็นระยะปรับเปลี่ยน แล้วก็ เราขับเคลื่อนเป็นเกษตรอินทรีย์ตามรอยเท้าพ่อ ซึ่งดำเนินคุณพ่อจะเป็นคนตั้งต้นนะคะคนตั้งต้น แล้วรุ่นลูกก็จะมาสานต่อเจ้า คุณแม่จะอยู่ทางโน้น <laughs> ค่ะคุณแม่อยู่ทางโน้นเจ้า ค่ะ ตรงนี้เราก็จะได้รับรางวัลอันดับหนึ่งของ เป็น SME ของสสวค่ะ1 ใน 10ระดับประเทศ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะขออนุญาต Welcome Drink นะคะ หลังจาก Welcome Drink เสร็จแล้วจะรับประทานอาหาร รับประทานอาหารเสร็จเราจะ present กลุ่มของเรากลุ่มการท่องเที่ยวแล้วก็ทั้ง เครือข่ายนะคะ ก็ขอเชิญ Welcome Drink ค่ะ ลอดซุ้มประตูจะได้มี
เราอยู่ welcome drink อย่างเดียวไม่ดูเลย
อะไรอ่ะ
อ๋อสวัสดีครับครับ
กำลังจะบอกว่าอ๋อบรรยากาศดีก็จะอยู่ด้วยกัน
อ๋อ ดีครับ
เชิญหยิบ เชิญหยิบเลยเจ้า
เชิญเลยค่ะ
ถ้าใครอยากกินร้อนนี่ต้องเติมน้ำแข็งแต่มันจะร้อนๆหน่อย
มีทั้งแบบร้อนแบบเย็นนะคะ
แบบเย็น
แบบเย็นขออนุญาตนะคะ
สวัสดีครับ ขนม
ถ้าไหนรับแบบเย็นได้นะคะ เอาเย็นชื่นใจเลยใช่ไหมคะ
อันนี้เราจะขอปฏิบัติเหมือนท่านเป็นลูกค้าของหนองหล่มนะคะไม่
ค่ะขออนุญาตนะคะ
อุปเมอนะ คือถ้านักท่องเที่ยวมานะเจ้าเราก็จะมีตั้งแต่เริ่มต้นเข้าประตูมาเราก็จะมีจุดสนใจนะคะ แล้วก็ มีจุดที่ว่า ให้เป็นตลาดของชุมชนนะคะให้ทุกคนมาเปิดตลาดที่นี่ แล้วก็มี welcome drink ค่ะ แล้วก็ อุ๊ยหนูขอประทานโทษ
ค่ะไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรโอ้หัวหน้าหวัดดีเจ้า
ปฏิบัติตนเหมือนลูกค้าแล้วเก็บตังค์ด้วยเลยนะครับ
คนไหนมาก่อน
ร้านนี้นะเก็บตังค์เลยไม่ต้องเกรงใจ
แล้ว
โดยเฉพาะ
แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงค่ะ
ท่านหัวหน้า
หลังจาก welcome drink ดื่ม enjoy นะคะ ลูกค้าก็คือแขกคนสำคัญเราถือว่าลูกค้าคือแขกคนสำคัญของเรานะคะ เราจะมีการฟ้อนต้อนรับล้านนาโดยเยาวชนประมาณ 4 นาทีค่ะ ก็ทุกท่าน มีความสุขกับการดื่ม แล้วก็ตรงนี้จะเป็นฟักทองธัญพืชค่ะ
ครับ
อืม อืม